สวัสดีจ้าพี่น้อง ยามมื้อแลง 5 โมงแลงนั่นล่ะ นี่เท่าใด ยายเพ็ญเลยสิแว่นมาเลาะเก็บผักขี้เหล็กไปต้มแกงพี่น้อง น่ะ ลมเวอร์ๆ อยู่ ฝนตกทางนครพี่น้อง น่ะ ฟ้ามืดอื้อคืออยู่พุ้น จักมันสิตกมาทางบ้านยอดสาดบ่บุนี่ ยายเพ็ญเลยก็สิมาเก็บยอดผักขี้เหล็กไปไว้ถ้าแกงพี่น้อง อู้ แล้วเบิ่ง ยอดผักขี้เหล็กงามงามพี่น้องเบิ่งเนี่ย อู้ นะ อุ้ย เอ้า พี่น้อง ยอดขี้เหล็ก คิดอยากแล้วพี่น้อง ใส่หนังเค็มจักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะ คลองนี่พี่น้อง คลองฮองแดง ก็อยู่เลาะเฮือนยายเพ็ญนี่แหละ เฮือนยายเพ็ญก็อยู่ฝั่งข้ามไปพุ้นล่ะพี่น้อง อยู่เทิงพุ้น เทิงเติบอยู่ นี่เฮือนเขาเจ้าอยู่ใกล้ๆ นี่ พี่น้อง ยอดผักขี้เหล็กแหม งามงาม ตาสะออนนะ อวยสวยอยู่ อู้ย สะออน สะออน แล้วเบิ่งยอดนี่ เนื้อต้มใส่หนังเค็มจักหน่อยพี่น้อง แซ่บเป็นตาหน่าย เขาเจ้าตัด <laughs> มันเลยปงยอดดีพี่น้อง เป็นยอดผักหวานเด้เนาะพี่น้อง คือสิคัก <laughs> มันหลาย เอาแต่ยอดๆ มันโลดเนาะพี่น้อง มันบ่อึดเด้ เอายอดๆ มันเลย อ่อนอ้วยรวย เอาต้นนี้ เอาต้นนี้พี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ เดี๋ยวต้นไม้พี่น้อง โอ้ย สะออนยอดผักขี้เหล็ก มันหลายละเดี๋ยวนี้ ยายเพ็ญก็บ่ได้ไปเก็บไกลละพี่น้อง มาเก็บอยู่เลาะนี่ล่ะ มันอยู่ตามสายห้วยพี่น้อง บ่อึด สะออนเนาะ แกงเฮาก็ใส่น้ำยานางแน่ล่ะพี่น้อง ใส่น้ำยานาง ใส่อันหนังเค็มแน่ โอ้ย โทรมาหยังยามนี้ กำลังเก็บผักขี้เหล็กอยู่ ฟ้าวโทรมา โอ้ย โอ้ย ลูกก็โทรมาพี่น้อง เก็บผักขี้เหล็กอยู่บ่ทันน่ะแล้ว ก็โทรมาไวอุบาทว์ บอกอยู่ว่าคันแม่บ่รับโทรศัพท์ แม่เฮ็ดคลิปเด้อ บอกลูกอยู่ มันบ่เข้าใจบ่ลูก พี่น้อง ยอดผักขี้เหล็ก โอ้ย สะออน อยากผักติ้วก็ไปเอามาซุปกินแล้วพี่น้อง โอ้ย แซ่บก็แซ่บแท้ ซุปสองเทื่อ โอ้ย บ่อยากแล้วบัดนี้ ได้กินละ นี่พี่น้อง เบิ่งต้นนี้จะงามคัก ต้นนี้จะงามคัก ยอดผักขี้เหล็ก โอ้ย สุดยอด ตอนมันอึดหั่นน่ะ โอ้ย แซ่บก็แซ่บแท้ ตอนยอดมันหลายบ่ โอ้โห ว่าสิบ่เอาหลายดอกพี่น้อง เห็นยอดผักขี้เหล็กมันงาม อดบ่ได้นะ อ่อมใส่บักหอยพร้อมแน่เนาะ จักหน่อยพี่น้อง โอ้ย เข้ากันมับ มันนะ ยอดนี่แฮงงามนี่ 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 งามเบิดคู่ยอดแล้วพี่น้องเอ้ย สะออน มันบ่ฟังเหตุผลเฮาดิลูก มันโทรอย่างเดียว <laughs> เนี่ยพี่น้อง โอ้ ยอดผักขี้เหล็กงามก็งามแท้ ไปเบิ่งต้นไม้พี่น้อง โอ้ย คลิปนี้ยายเพ็ญก็บ่เฮ็ดหยังล่ะ เลาะเก็บผักขี้เหล็กอย่างเดียวพี่น้อง เนี่ย สะออนยอดมัน งาม แต่ยอดงามๆ พี่น้องเอ้ย สะออน นี่พี่น้อง ยายเพ็ญก็บ่เก็บเอาหลายดอก มันยอดมัน เอาแต่พอแกงเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่พอแกง โอ้ สวนจารย์เตี้ย เพิ่นน่ะ โคกหนองนาโมเดล <laughs> คือฮกแท้ <laughs> นี่พี่น้องเลย ยายเพ็ญก็สิเมือแล้วล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ทางพุ้นน่ะ ครึ้มวะ ครึ้มวะแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ แม่นสิตกมาอยู่บ่ โอ้ย ตกมา คันตกมาก็อย่าลมเด้อ พุ้นน่ะ แหล่ปื้อปื้อมาโลดพี่น้อง โอ้ย สะออนยอดผักขี้เหล็กมันหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ ยอดเฮ็ดอ้วยสวยอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งนี่ แล้วสะออน เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า